ASUS ROG Zephyrus G14 ปี 2022 เครื่องสีขาว Limited Edition ที่มาพร้อมกับ CPU Ryzen 9 6000 Series และการ์ดจอ AMD RX 6000 Series เช่นเดียวกันเนี่ย รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว ASUS ROG Zephyrus G14 นะครับผมตัวที่แอดบอลเพิ่ง unbox ไปเมื่อคลิปก่อนๆนี้นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวกันให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับผมลงโปรแกรมอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเราบอกก่อนว่าเครื่องที่แอดบอลได้มารีวิวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง demo นะครับผมเป็นเครื่องสีขาวที่แบบนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับผมซึ่งรุ่นที่มีวางขายในไทยเนี่ยจะเป็นสีเทาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมจะไม่มีสีขาวนะโดยตัวนี้เนี่ยแอดบอลได้มาจากทางของ AMD โดยตรงเลยนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมเห็นแล้วแบบอยากได้เองเลยอ่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นดูที่ดีไซน์ภายนอกของเขากันก่อนนะครับผมฝาหลังของเขาเนี่ยจะเป็นลาย Prismatic Film นะครับผมจะไม่ใช่ตัวลาย Anime Matrix เหมือนรุ่นที่วางขายไทยที่จะเป็นแบบไฟลุกเล่นอะไรต่างๆนะผมตัวนี้จะเป็นแบบไฟแบบสีรุ้งนะครับผมสะท้อนแสงวิบวับแวมๆนะวัสดุของเขานี่ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมเนี่ยจะเป็นโลหะทั้งหมดเลยแล้วก็ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะผมจะมีโลโก้ ROG แปะไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องระบายความร้อนนะครับผม2ช่องนะครับขนาดใหญ่นะแล้วตรงกลางตรงนี้นะผมจะมีไฟแสงสถานะนะครับผมแล้วก็มีลายเขียนว่า Zephyrus ไว้ด้วยนะครับผมบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นตัว Zephyrus นั่นเองนะครับผมมาดูที่ด้านใต้ตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมวัสดุตรงนี้ก็ยังคงเป็นโลหะเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมียางรอง2จุดนะครับผมขนาดใหญ่เลย1 2นะครับแล้วก็มีลำโพงซ้ายขวานะครับผมแล้วก็มีด้านหน้าอีกด้วยนะครับตัวนี้ลำโพง4ตัวนะแล้วก็ตรงนี้จะมีการเซาะร่องระบายความร้อนด้วยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ มาต่อที่ดีไซน์ด้านซ้ายมือตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับถัดมาก็จะเป็นรูเสียบสายชาร์จ HDMI นะครับ USB 3.2 Type C นะครับผมตัวนี้รองรับทั้ง PD แล้วก็ DP ในตัวนะถัดมานะผมเป็น Headset 3.5 1 ช่องแล้วก็ด้านหน้าตัวเครื่องนะผมก็จะเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับผมส่วนทางด้านขวาตัวเครื่องนะไล่มานะผมก็จะเป็นช่องระบายความร้อน USB 3.2 Type A นะครับผม2ช่องแล้วก็มี USB 3.2 Type C อีก1ช่องเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้รู้สึกว่าจะรองรับแค่โอนถ่ายข้อมูลธรรมดาแล้วก็จะมีช่องอ่าน micro SD card มาให้ด้วยนะครับผมทีนี้เรามาลองเช็ค balance ตัวเครื่องดูกันบ้างนะผมว่าจะสามารถเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้หรือเปล่านะครับผม1 2 3ปึ๊บ รู้สึกว่าใช้ได้นะครับผม balance ตัวเครื่องเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ ไม่มีอาการเผยอเลยนะครับผมแล้วก็ตัวแกนฝาพับของเขาเนี่ยเวลากางหน้าจอสุดนะครับสามารถกางได้แบบ 180 องศาเลยนะครับผมแล้วก็ให้ดูอีกนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยตัวกล้องเว็บแคมของเขาจะมีตัวสแกนใบหน้ามาให้ด้วยนะผมจะมีไฟสีแดงขึ้นมาอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าตัวกล้องเห็นหรือเปล่านะอ่ะทีนี้มาดูที่ดีไซน์ภายในตัวเครื่องนะครับผมเจ้าตัว Zephyrus G14 นี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 14 นิ้วนะครับผมตามตัวชื่อหน้าจอแล้วก็สัดส่วนเขาเนี่ยจะเป็นแบบ 16:10 ด้วยนะครับผมเป็นตัว Nebula Display กล้องเว็บแคมอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมพร้อมไมค์ตัดเสียง 2 ตัวนะครับผมแล้วก็มีระบบสแกนใบหน้าอย่างที่บอกไปนะครับขอบจอเนี่ยเรียกได้ว่าบางมากๆนะครับผมทั้งมุมบนแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีเขียนคำว่า ROG Zephyrus แปะไว้ด้วยนะ ส่วนดีไซน์ตรงคีย์บอร์ดนะผม body ตรงนี้ก็ยังคงเป็นสีขาวเช่นเดียวกับฝาหลังตัวเครื่องนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นไซส์มาตรฐานธรรมดานะผมไม่มีnumpad มาให้นะโดยรุ่นที่บอลได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นเครื่อง demo นะครับผมไม่มีขายไทยเนี่ยสังเกตว่าคีย์ของเขาเนี่ยจะมีแค่คีย์ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับด้านบนซ้ายตรงนี้นะผมก็จะมีปุ่ม hotkey แยกออกมา 4 ปุ่มนะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะผมปิดไมค์แล้วก็ปุ่มเปิดตัว ROG Armory Case นะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะผมจะย้ายมาอยู่ที่มุมขวาตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วย แล้วก็ลำโพงตัวเครื่องนะผมอีก 2 ตัวที่บอกนะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับซ้ายขวาตรงนี้นะก็คือเครื่องมี 4 ลำโพงนั่นเองนะครับผมคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟ RGB นะครับผมเป็นแบบ Full Zone นะครับผมก็คือปรับที่ทั้งแผงเลยนะครับแล้วก็ touchpad ของเขาเนี่ยขนาดถือว่าใหญ่มากๆนะครับผมแล้วก็อยู่ตรงกลางหน้าจอพอดีเลยนะแล้วก็วัสดุตรงนี้ทำออกมาดีมากๆนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นกระจกนะครับผมเวลา touch อะไรต่างๆเนี่ยลื่นมือสุดๆนะครับแล้วก็ดูแบบแข็งแรงไม่มีอาการยุบยาบเลย แล้วก็ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะผมก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับบ่งบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยใช้ CPU เป็น Ryzen 9 นะผม 6,000 ซีรีส์บวกกับการ์ดจอที่เป็น AMD RX Radeon 6,000 ซีรีส์ด้วยนั่นเอง ก็คือทั้งการ์ดจอแล้วก็ CPU เนี่ยเป็นค่ายแดงหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวลำดับถัดไปเรามาดูสเปคเต็มๆเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยครับสำหรับเจ้าตัว ASUS ROG Zephyrus G14 ปี 2022 เครื่องนี้บอลได้มารีวิวนะครับจะใช้ CPU เป็น AMD Ryzen 9 นะครับ 6900HS นะครับ 8 Core 16 Thread นะครับการ์ดจอเนี่ยก็เป็น AMD Radeon RX 6700S นะครับผม8 GB GDDR6 แรมตัวเครื่องนะครับให้มา 16 GB DDR5 bus 4800 ความจุตัวเครื่องให้มาเป็นแบบ SSD M2 PCIe 3.0 ขนาด1 TB นะครับหน้าจอนะผมขนาด 14 นิ้วนะผมความละเอียด 2K+ นะครับผม 2560 คูณ 1600 นะครับผมเป็นสัดส่วนแบบ 16:10 Nebula Display นะครับผม Refresh Rate นี่ก็สูงถึง 120 Hz นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ตัวนี้หน้าจอขอบเขตสีนี่ก็สูงถึง 100% DCI P3 ด้วยนะครับ การเชื่อมต่อนะครับรองรับ Wi-Fi 6E นะครับผม Bluetooth 5.2 น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 1.72 กิโลนะครับมาพร้อมกับ Windows 11 แท้นะครับผมในราคาค่าตัวนะครับผมตอนนี้ N1 ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่มีวันจำหน่ายไทยนะครับผมแต่คาดว่าก็น่าจะ 50,000 บวกๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะทีนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยดีกว่าครับมาดูกันว่า CPU AMD กับการ์ดจอ AMD เนี่ยมันจะเป็นไงบ้างนะนะครับมาเริ่มต้นด้วยการทดสอบเล่นเกม PUBG นะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับไอ้วันปรับตามนี้เลยนะครับผม Display นี่ก็ปรับแบบ Full Screen นะครับ2560 x 1600 นะครับแล้วก็กราฟิกต่างๆเนี่ยปรับเป็นแบบ Ultra นะครับผมสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับในฉากแบบที่อยู่ในแถวอาคารนะครับตามรั้วอย่างเงี้ยแบบ texture ไม่เยอะมากเนี่ย frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 60 ต้นๆนะครับผมจนถึง 70 นิดๆนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวการ์ดจอ RX 6700S นะเนี่ยตะกี้ N1 เห็นมันโหลดไปทางนี้ 1 ตัวนะครับแต่ว่านี้เล่นบนความละเอียด 2K plus นะครับ ได้ 60 ขึ้นนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ภาพเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะครับตัว Nebula Display เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสัดส่วน 16:10 นะครับทำให้เราจะได้เห็นมุมกว้างมากกว่าพวกจอ 16:9 ทั่วไปนะ ถ้าฉากเข้ามาในอาคารแบบ texture เยอะๆเนี่ย frame rate ก็ drop ลงมาเหลือ 40 กลางๆนะครับ มันอยู่ฝั่งนู้นแน่นอนเลยอะนั่นไงเจอละ ก็มาดิครับ เอามาดิ มาดิ เรียบร้อย 1 kill ไปนะครับผม เอาละครับทีนี้มาทดสอบเล่นเกม SCUM ดูกันบ้างนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับไอ้วันปรับตามนี้เลยวิดีโอนะผมปรับเป็นความละเอียด Full HD นะครับ2560 x 1600 นะแล้วก็กราฟิกต่างๆเนี่ยปรับเป็นแบบ Epic นะครับผมสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับตอนนี้เนี่ย frame rate วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 30 ต้นๆนะครับผม 30 กลางๆนะในฉากที่แบบ texture เยอะอยู่แบบตามทุ่งหญ้าต่างๆนะครับผมภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเดี๋ยวไอ้บอลลองวิ่งไปที่บ้านดูนะครับผมว่า frame rate จะ drop เหลือเท่าไหร่นะ
ฉากเข้าบ้านมีซอมบี้อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้นะครับผมตัว GPU เนี่ยก็วิ่ง 99% นะครับผมเกมนี้กินสเปคหนักจริงๆนะครับผมพัดลมตัวเครื่องก็เสียงดังใช้ได้เลยนะครับ แต่ CPU เนี่ยสังเกตว่าทำงานแค่แบบ 20% กว่าๆเท่านั้นเองนะครับผม Ryzen 9 นี่มันแรงเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ในฉากที่แบบเป็นบ้านอย่างนี้นะครับผม frame rate ก็ขึ้นมา 50 กว่าๆนะครับผมสำหรับตัว SCUM เองนะครับผม frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆนี้นะครับผม 30 ถึง 50 นิดๆนะครับเดี๋ยวให้บอลขอลองปรับกราฟิกลงมาหน่อยดีกว่านะวิดีโอ frame rate จะได้เท่าไหร่นะครับผมปรับเหลือสัก medium นะครับผม พอปรับมาเหลือ medium แล้วเนี่ย frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 50 ต้นๆนะครับก็ถือว่าเอามาเล่น SCUM ได้อยู่นะผมถ้าอยากได้ frame rate มากกว่านี้ก็แนะนำว่าปรับความละเอียดให้ลดลงแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้มาทดสอบเล่นเกม GTA 5 กันบ้างนะผมในส่วนของ Setting กราฟิกนะครับไอ้นี่บอลปรับตามนี้เลยนะครับผมตัวกราฟิกเนี่ยก็ปรับเป็นแบบความละเอียด 2560 x 1600 นะครับ refresh rate ก็ 120 Hz นะครับผมแล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ก็ตามนี้นะครับผม very high ultra ได้ก็ ultra นะครับผมปรับไปทางขวาหมดเลยนะครับสังเกตว่าตัววิดีโอ memory เนี่ยกินไปถึง 2.7 กิกกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่การ์ดจอเนี่ยให้มา 8 กิกก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 80 ต้นๆ 70 ปลายๆนะครับในฉากในเมืองนะขับรถในเมืองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับผมสะบัดเมาส์อย่างนี้ภาพก็ไม่มีฉีกขาดนะครับผมเดี๋ยวมาทดสอบบึ้มบามกันดูนะครับผมปึ้งนะครับ ฉากบึ้มบ้ามเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ 90 อยู่นะ แบบ texture มันไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวรอตำรวจมาไล่ล่าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็drop ลงมาเหลือ 70 ปลายๆแล้ว เดี๋ยวตำรวจเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวขอหารถก่อน ขับรถไล่ล่าหนีตำรวจก่อน ไหนตำรวจอยู่ไหน เห็น drop มาเหลือ 70 ต้นๆนะตะกี้แวบๆเราเอาแบบฉากที่แบบต้นไม้เยอะๆนะผม texture เยอะเนี่ย ลงมาเหลือ 69 นะครับผมถ้าแบบ texture เยอะๆนะก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีต่ำกว่า 60 fps เลยนะผมเอามาเล่นเกม 2K สบายๆนะ รู้สึกว่าตัวการ์ดจอ AMD ที่เป็น RX 6000 Series แล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง driver อะไรเท่าไหร่ด้วยนะครับผมเล่นได้ทุกเกมนะจากที่ทดสอบมานะครับทีนี้มาทดสอบตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะผมด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับผมฟุตที่ใช้นะผมก็เป็นฟุตเดิมนะผมที่ถ่ายมาหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ก่อนอื่นเลยเรามาทดสอบเล่น Playback กันดูนะครับผม เล่น Playback ซ้ายขวานะครับ ดาวน์โหลดเนี่ย ถือประมาณไวใช้ได้นะครับ เกือบเกือบ1วินะครับผม เนี่ยมันครึ่งวินะครับ สลับไปมาซ้ายขวานะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะลื่นละ ประมาณครึ่งวินะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ SSD PCIe 4.0 นั่นแหละนะครับผมถ้าเป็น PCIe 4.0 เนี่ยน่าจะลื่นกว่านี้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องจริงๆรองรับนะครับผมแต่สเปคที่บอลได้มาเนี่ยนั้นเป็น 3.0 เฉย เรามาใส่เอฟเฟกต์ดูกันบ้างนะครับผม 1 2 3 4 5ลองเล่นดูนะ 1 2 3 playback ไปละปืบปาบเด้งปูปาบปูปาบ ก็ถือว่าทำได้ลื่นไหลไม่มีปัญหานะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาทดสอบ Export ไฟล์ดูกันบ้างว่าเครื่องนี้เนี่ยจะใช้เวลานานประมาณกี่นาทีนะครับผม Format เนี่ยก็เป็น H264 นะครับ Preset ก็เป็น High Quality Full HD นะดูว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวรอมัน encoding ไปสัก 1 นาทีดูก่อนนะว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันกำลัง estimate อยู่นะ ปกติแล้วถ้าเป็นตัว Ryzen 7 5800H กับ RTX 3060 เนี่ยก็คือจำได้เลยประมาณ 5 นาทีกว่าๆนะครับผม ตัวนี้ก็ต้องเร็วกว่า 5 นาทีนะ ถ้าตามหลักการแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปนาทีกว่าๆแล้วนะผมเวลาที่เหลือในการ Export ไฟล์เนี่ยจะอยู่ที่ 5 นาทีกับอีก 40 วิราวนั้นนะผมเท่ากับว่าคลิปนี้เนี่ยใช้เวลาในการ Export ไฟล์ประมาณ 6 นาทีนิดๆแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยนะการทดสอบดูวิดีโอ 8K กันก่อนเลยนะผมต้องบอกก่อนว่านี่ไอ้บอลไม่ได้เสียบปลั๊กนะผมใช้พลังงานของแบตเตอรี่ล้วนๆนะครับผมแล้วก็เปิดคลิป YouTube นะครับผมความละเอียด 8K ตามนี้นะครับ 4320p นะครับผมเจ้าตัว ROG Zephyrus G14 เครื่องนี้ก็สามารถเล่นได้ลื่นๆ อย่างไม่มีปัญหานะผมภาพนี่บอกเลยว่าโคตรคมสวยคมชัดมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นหน้าจอ 16:10 นะครับทำให้จะมีขอบบนขอบล่างเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับทีนี้มาทดสอบลำโพงตัวเครื่องกันบ้างนะผมตัวนี้ให้ลำโพงมา 4 ตัวนะดูว่าคุณภาพเสียงเขาจะเป็นยังไงนะผมอันนี้คือเปิดเสียงสัก 30% นะครับผมเสียงนี่ก็ถือว่าดังใช้ได้เลยนะ นี่เปิดแค่ 30 เองนะครับผมเดี๋ยวลองเปิด 100% เลย โอ้โหเสียงดังมากอะ เสียงเบสนี่มาแบบบึ้มๆเลยนะครับผม คุณภาพเสียงถือว่าทำได้ดีมากๆนะผมสมราคาค่าตัวเขานั่นแหละที่แบบ 50,000 บวกๆแน่นอนนะครับเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมมาครบแล้วก็เสียงดังใช้ได้นะผมแบบตุ้มๆเลยเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งที่ให้ลำโพงคุณภาพเสียงดีมากๆนะครับเอาละครับทีนี้มาดูผลทดสอบอื่นๆกันบ้างนะผมสำหรับตัวโปรแกรม Cinebench R23 ทดสอบตัว CPU Ryzen 9 6900HS เนี่ย8 Core 16 Thread นะครับจะได้คะแนน Multi Core ไปสูงถึง 13,221 แต้มนะผมถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัว Single Core เนี่ยก็พุ่งไปถึง 1,483 แต้มนะผมก็ถือว่าสูงใช้ได้เช่นเดียวกันนะผมก็คือ Ryzen 9 เนี่ยก็แทบจะ top แล้วแหละตัวนี้นะในส่วนของผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับผมหลังจากที่บอล calibrate หน้าจอตัวนี้ด้วย Spyder X Elite นะครับผมเท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยจะมีขอบเขตสี sRGB เกิน 100% sRGB ไปเลยนะครับผมสังเกตว่ากรอบสีแดงเนี่ยมันใหญ่กว่ากรอบสีเขียวนะครับผมในส่วนของ Adobe RGB นะผมก็สูงถึง 89% นะครับ NTSC เนี่ยก็อยู่ที่ 87% นะครับผมแล้วก็ DCI P3 เนี่ยก็สูงถึง 99% กันเลยทีเดียวนะครับผมถัดมานะผมสำหรับผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องนะครับก็คือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยให้มาเป็นแบบ SSD M2 PCIe 3.0 นะครับผมก็คือขนาด1 TB ใช้ได้จริงอยู่ที่ 931 กิกนะครับจะมีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 3,455 เมกะไบต์ per sec แล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 3,290 เมกะไบต์ per sec นะครับผมก็คือตัวนี้ให้คุณภาพตัว 3.0 สูงๆมาเลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องนี้รองรับ 4.0 นะแล้วก็ทีนี้นะผมมาดูผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมอันนี้คือแอดบอลเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับผมปรับแสงหน้าจอ 30% แล้วก็เปิดเสียงลำโพง 30% ปิดแสงไฟคีย์บอร์ดไป นะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยไอ้บอลเปิดจอ 60 เฮิร์ตซ์ไว้ด้วยนะครับตอนที่ทดสอบแบตเตอรี่ ก็คือจะสามารถใช้งานได้นานสูงสุดอยู่ที่ 7 ชั่วโมงกับอีก 34 นาทีนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับหลังจากที่เราไปทดสอบตัดต่อวิดีโอเล่นเกมหนักๆมานะครับผมอุณหภูมิ CPU นะผมจะสูงสุดอยู่ที่ 88 องศานะครับอันนี้คือทดสอบโดยใช้ตัวโปรแกรมของ ROG Armoury Crate เองนะครับผมส่วนถ้าเป็นตัวโปรแกรม Hardware Monitor ปกตินี้เนี่ยจะไม่เห็นอุณหภูมิ CPU นะครับผมเพราะว่า CPU มันใหม่เกินนะครับเห็นแต่ตัวการ์ดจอนะครับผมตัว RX 6700S เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 101 องศานะครับผมเพื่อนๆเห็นแล้วอาจจะตกใจนะผมแต่จากที่ทดสอบมาก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะผมแล้วก็นิดนึงตัว on board เนี่ยคือตัว CPU นั่นแหละนะครับผมจะเห็นอยู่ที่ 83 องศานิดๆสรุปนะครับผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว ASUS ROG G14 ปี 2022 มานะผมส่วนตัวชอบมากๆนะผมจริงๆเนี่ยก็ชอบมาตั้งแต่ตัวปี 2021 แล้วนะผมด้วยเรื่องของดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามันทำได้สวยงามจริงๆนะผมโดยเฉพาะตัวเครื่องที่เป็นสีขาวเนี่ยคือยกไปที่ไหนเนี่ยมันดูเด่นเป็นสง่ามากๆนะผมมันเท่จริงๆนะเดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่งนะผมฝาหลังของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ตัว Anime Matrix นะผมเป็น Prismatic Film นะผมก็ยังสวยงามอยู่ดีนะครับผมดูสีของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไฮไลท์แบบสะท้อนแสง คือมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะผมที่ดูเลยว่ามันเป็น ROG G14 แน่นอนนะครับผมรวมถึงตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะผมหนักแค่ 1.72 กิโลกรัมเท่านั้น ถือว่าพกพาไปไหนมาไหนได้นะผมแล้วก็มันรองรับการชาร์จ USB-C PD 100 วัตต์ด้วยนะผมทำให้แบบเวลาพกพาไปสถานที่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ไปนะครับผมไหนๆแล้วนะผมก็เดี๋ยวให้ดูอะแดปเตอร์ด้วยนะผมอะแดปเตอร์เนี่ยถือว่าขนาดใหญ่มหึมาเลยนะผมใหญ่กว่าฝ่ามือไอ้มิบอลอีกนะผมแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าหนักใช้ได้เลยนะผมน่าจะประมาณ 1 กิโลนะผมจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 240 วัตต์นะครับตามนี้นะแล้วก็สายของเขานี่ก็เป็นสาย AC 3 ขานะครับผมเดี๋ยวให้ดูสายนิดนึง สาย AC 3 ขามาตรฐานแล้วก็หัวกลมนะครับผมสายก็ถือว่าโอ้โหยาวหลายเมตรเลยนะผมรวมกับตัวอะแดปเตอร์แล้วด้วยเนี่ยก็น่าจะ 2 เมตรได้นะครับประมาณนี้นะนอกจากนี้นะผมสิ่งที่เครื่องนี้อัปเกรดมาอีกอย่างนะครับก็คือตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นแบบ Nebula Display นะผมสัดส่วน 16:10 ก็คือมันสามารถใช้งานได้กว้างกว่าพวกจอ 16:9 ทั่วไปนะครับแล้วก็สีสันของเขาเนี่ยถือว่าสวยจริงๆ refresh rate ก็ 120 Hz ก็คือตอบโจทย์ได้ทั้งเล่นเกมแล้วก็พวกทำงานกราฟิกเลยนั่นเองนะส่วนข้อสังเกตของเขานะผมเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของอุณหภูมิตัวเครื่องของเขานะครับที่จากที่ใช้งานมาเนี่ยตัวเลขเนี่ยเห็นว่ามันพุ่งไปถึงแบบเป็น100 องศานะผมแล้วก็ความร้อนของเขาเนี่ยมันจะร้อนตรงบริเวณกลางๆเครื่องนะผมแต่แบบไม่ได้ร้อนเท่ารุ่นก่อนนะผมแอนนี่บอลจำได้เลยว่ารุ่นก่อนเนี่ยมันร้อนแบบแตะปุ่มแล้วรู้สึกร้อนแต่นี้มันแค่แบบมันร้อนแบบแผ่ๆไม่ได้ร้อนแบบเป็นเฉพาะจุดนะผมถ้าใช้งานในห้องแอร์เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของราคาค่าตัวของเขาเหมือนกันนะครับที่รู้สึกว่า มันขึ้นมาจากตัวปี 2021 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตัวที่มีวางขายในไทยตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 69,000 จนถึง 79,000 ซึ่งตัวเครื่องนี้นะผมเครื่องที่บอลได้มาเนี่ยสีขาวยังไม่มีวางจำหน่ายในไทยนะผมต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่าทาง ASUS ประเทศไทยจะเอามาขายหรือเปล่านะผมคาดหวังว่าน่าจะมีตัวเริ่มต้นประมาณ 50,000 ต้นๆเนี่ยมันจะดีมากเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าแบบ 60,000 70,000 เนี่ยรู้สึกว่ามันราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว
Okay.
ASUS ROG Zephyrus G14 ปี 2022 สีขาวเครื่องนี้นะครับถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคาร์บด้วยนะครับ